เอาละครับ ตอนนี้เพื่อนๆอยู่ในช่อง Boss Garage Original นะครับ วันนี้เราอยู่กับ ตัวถอดลูกปืนนะครับ อันนี้มันจะเป็นตัวถอดลูกปืน ตัวนอกนะครับ มันจะมีแบบในรูกับ ข้างนอก ดึงดึงจากข้างนอกกับดึงจากในรูนะครับ มันมีอยู่สองแบบนะ หรือมันมีมากกว่านี้นะ ผมไม่แน่ใจ ผมก็ไม่ได้ชำนาญเรื่องนี้นะ แล้วก็เนี่ย เห็นปะมันจะบอกว่าใช้ดึงพวกพู่เล่ได้อะไรได้ ก็คือมันจะเป็นสามขาเข้าไปดึงนะครับ เวลาซื้อนะครับ ดูด้วยว่า งานที่เราจะทำอ่ะ มันดึงจากข้างนอกหรือดึงจากข้างในนะครับ แต่จริงๆควรมีทั้งสองอย่างนะ อืม แล้วก็ไซส์แรกที่ผมซื้อเนี่ย จะเป็นหกนิ้วนะครับ ของมาแบบนี้เลย ผมก็ไม่รู้นะว่ามันมาครบไหม ก็มาแกะพร้อมกัน จริงๆยังยังไม่ได้มีแบบความจำเป็นต้องใช้นะครับ แต่ว่าผมก็ซื้อมาไว้ก่อน เดี๋ยวพอจะใช้แล้วก็ไม่มีนะ อ่ะ ก็จะมีอะไรมาประมาณนี้ ครบเปล่าเนี่ยผมยังไม่รู้เลย มาดูพร้อมกันนะครับ ถ้าสั่งมาจากออนไลน์นะครับ ไม่ได้แพง ไม่ได้แบบแพงอะไรเลย สั่งมาไม่ได้แพง ประมาณนี้นะ ก็อาจจะครบนะ ปึ๊บ หมดละ เดี๋ยวให้ดูก่อนนะ นะครับ มันเขียนแบบนี้ นะ ในช้อปปิ้งออนไลน์อะครับ ร้าน เอ่อ แอปดังอะ สองแอปอะนะ คือเรื่องของเรื่องอะผมเคยมีครั้งหนึ่งที่ผมจะถอดไอ้ ชาม รถ cvt อะนะครับ automatic นะครับ ทีเนี้ย ผมไม่มีไอ้ตัวนี้ไง เออมันมันจะต้องเอาตัวเนี้ยไปดันแกนใช่ไหม แล้วก็ดึงตัวชามออก อืม ถ้ามันติดนะ ซึ่งผมไม่มีเว้ย ผมก็ ใช้ทั้งคายสนิม ค่อยๆดึง ค่อยๆขยับ เคาะเบาๆ ใช้ค้อนยางนะครับ จนออกอะแต่ว่าเออ ผมว่าถ้ามีตัวนี้มันก็น่าจะง่ายกว่านะ อันนี้เขาก็จะสกรีนว่า อ่า drop force นะครับ มัน drop force จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แล้วก็เขียนว่าหกนิ้วนะครับ อืม ประมาณนี้เลย แต่ผมว่ามันคงไม่ได้ drop force อะไรหรอกนะ <coughs> อ่าประมาณนี้ โอ้ยหวัดลงคอ นะ วิธีประกอบก็ประกอบไงวะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันวะ อ่ะ เราดูต้นแบบนะขาเป็นแบบนี้ ก็แค่นี้ก็เสร็จนะครับ แล้วก็แจ้งอีกนิดนึง บางคนอาจจะต้องการจับแค่สองด้านนะครับ เราก็จะถอดขาหนึ่งออกนะครับ แล้วก็ย้ายอีกขาหนึ่งมาใส่ ตรงมุมนี้ก็ได้นะครับ ก็จะเป็นจับ จับแค่สองขานะครับ แต่ถ้าใครจะจับสามขาก็ร้อย นะครับ เป็นสามเหลี่ยมนะ ประมาณนี้ นะครับ พอเราร้อยเสร็จนะครับ เราก็ต้องล็อก ล็อกตัว โบลต์กับน็อตให้แน่นนะครับ ไอตัวเมียเนี่ยจะใช้เบอร์สิบสี่นะครับ แบบนี้ จับไว้นะครับ เราก็ใช้เบอร์สิบสองนะครับ ขันตัวผู้อย่างนี้นะครับ อ่า ตัวหนึ่งจับตัวหนึ่งขันนะครับ อ่า แบบนี้นะครับ แล้วก็ขัน ให้แน่นนะครับ นะครับ นี่ ผมขันเป็นตัวอย่างอันหนึ่งนี่นะครับ ก็จะแน่น <coughs> แต่อย่าอย่าไปขันแน่นมากนะครับ มันจะขยับตัวไม่ได้นะครับ ก็ พอขันแน่นแล้วก็เราก็คลายออกนิดนึงก็ได้นะครับ คลายออกนิดนึง แบบ อย่าให้แน่นเกิน อย่าให้หลวมเกิน นะครับ เบอร์สิบสี่จับ นิดนึง ครับ เนี่ยให้มันแบบพอดีพอดีอ่ะนะครับ อืม นะครับ อย่าแน่นเกิน อย่าหลวมเกิน ประมาณนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวให้ดู นะ มันก็จะอยู่ประมาณนี้ นะครับ พอเราจะใช้งานเนี่ย เราก็ เอาไอ้ มันก็ยากนะ ยกแยก ยกแยก เอาไอ้ สามขาเนี่ยนะครับ ไปล็อก วัสดุที่เราจะ ขันนะครับ ทีเนี้ยพอขันเสร็จปุ๊บ เราก็เอาตัวเนี้ย ตัวตัวตรงกลางเนี่ย center เนี่ย ไปอยู่ตรงก้านนะครับ เสร็จแล้วเราก็ใช้เบอร์สิบเจ็ดอย่างนี้นะครับ ได้เลย นะ มันก็จะ ไอตัวเนี้ย ไอตัวหมุดเนี่ย มันก็จะไปแทงกับแกนอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็ ทำให้ไอตัวเนี้ยมันถอยออกมานะครับ ดึงออกมาด้วยด้วยตะขอเนี้ยนะครับ ก็ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ มันทุลักทุเลนะ <laughs> เออ เนี่ยนะครับ เราเราจะใช้เบอร์สิบเจ็ดเนี่ย ขันตัวนี้นะ เราใช้เบอร์สิบเจ็ดขันตัวนี้ มันก็จะไปแทงแกนนะครับ เล็งแกนให้โดนด้วยนะครับ จุดกลาง พอแทงแกนปุ๊บ มันก็จะผลัก ผลักไอตัวเนี้ยเข้าหาแกนใช่ไหม มันก็จะตัวเนี้ยมันก็จะทำการเกี่ยววัสดุที่เราไปดึงนะครับ ออกมานะครับ ทำให้เรา ถอดพวกพู่เล่ลูกปืนตัวนอกอะไรอย่างเงี้ยได้ง่าย นะครับ ก็ ลองลองซื้อมาใช้กันดูนะครับ แต่ถ้าจะถอดตัวในเนี่ย เราก็แค่กลับด้านตัวเนี้ย ได้นะครับ กลับด้านแล้วก็ใส่เข้าไป แต่ตัวเนี้ยมันจะ ลูกปืนตัวในอาจจะต้องตัวใหญ่มากๆนะครับ มันถึงจะเข้าไป ล็อกได้นะครับ ก็คือ ตัวนี้ใช้ถอดตัวนอกเป็นหลักมากกว่านะครับ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ ลองหาซื้อหาใช้กันดูนะครับ ว่ามัน มันก็ควรมีนะครับ เผื่อบางทีได้ใช้นะครับ ตัวไม่ต้องซื้อแพงนะครับ มันไม่ได้ใช้บ่อย แต่ถ้าใครใช้บ่อยก็ซื้อของแพงยี่ห้อดีไปเลยนะครับ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ